เอาละคุณผู้ชมค่ะกลับเข้าสู่โต๊ะข่าว ไฮเอน นะคะ ทิ้งท้ายไปในช่วงที่แล้วว่า ใครอยากจะมีแขนขาเรียวเล็กสวยๆ งามๆ เหมือนดาราเนี่ยนะคะ มีเคล็ดลับดีๆ มาฝากจริง ๆ ค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งหมอพึ่งแพทย์เลยทีเดียวนะคะ สงสัยไหมว่าทำไมดาราในวงการเนี่ยเขาถึงแขนขาเรียวเล็กกันจังเลย มีเคล็ดลับจากผู้ใช้จริงวันนี้มาอยู่กับเราแล้วค่ะต้อนรับคุณบูเอลิกาค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
อื
โอ้เรียวเล็กกระชับออร่า
ม
อืม
จริงนะ
มีออร่าด้วยนะพี่ใหม่
สสินค้าชื่ออะไรคะ
สินค้าชื่อ The Amour ค่ะ
by อะไรนะคะ by สุคนธวา
by by สุคนธวาค่ะ
ค่ะ
จ้า
ต้องบอกว่าวันนี้มาเพราะว่าอยากจะมาขอบคุณพี่ใหม่มากกว่าที่แบบว่าช่วยแนะนำสิ่งดีๆให้กับบู
ค่ะ
เพราะว่าด้วย
ค่ะ
อืม
ความที่แบบว่าจริงๆ มองหามองหาสิ่งที่จะช่วยเรื่องแบบว่าเซลลูไลท์นู่นนี่อันเนี้ยดูคุณเธอสิ
อืม
เออ
เขาเลิศซะขนาดนี้พี่ชมพู่
คือ
เป๊ะ
เดี๋ยวขอเกริ่นนิดนึงในฐานะที่ขอโทษนะคะเป็นพิธีกรด้วยแต่ว่าก็ก็ใช้แล้วมันดีจริงๆแต่ก่อนเนี้ยน้องบูเนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนมี
ค่ะ
fat ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือว่าตัวคอแขนขาไหล่แล้วรู้สึกว่าทนเห็นน้องเป็นอย่างนี้ไม่ได้เพราะน้องเคยเป็นนางเอกมาก่อน
อืม
<laughs> บอกน้องใช้เหอะตัวเนี้ยเพราะว่ามัน
ค่ะ
slim จริงแล้วมันกระจ่างใสด้วยพูดง่ายๆว่า two in one
อืมใช่ ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าคนผอมผอมมันคือบูอาจจะไม่ได้อ้วนแบบอ้วนมาก แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเซลลูไลท์เนี่ยพวกเปลือก
จ้ะ
อืม
ส้มเปลือกส้มพวกเนี้ยมันขจัดยาก
เปลือกส้ม
คือมันจะมีอยู่ทั้งคนอ้วนแล้วก็คนผอมแม้กระทั่งคนผอมก็จะมี
จ้ะ จริงๆ
คือบางทีรู้สึกว่าตัวเองแบบขาเล็กแล้ว แต่บางทีเดินไปเดินมาเราจะเห็นเลยว่าผิวเปลือกส้มเรามาเลย
เป็นคลื่นๆอยู่ตลอดเวลา
แล้วทีนี้แต่พี่ใหม่เนี่ยเธอจะแบบว่าเวลาเดินจะใส่กางเกงขาสั้นตลอดเวลา
อ่
อืม
แล้วเวลาแบบเห็นปุ๊บจะแบบสวยเลิศตลอดพี่ใหม่มีเคล็ดลับอะไรเขาก็เลยต้องมาช่วยแบบว่าเออเนี่ยมีนะมีตัวนี้
า
The Amour ตัวนี้ค่ะที่จะเป็นทั้งสครับแล้วก็มา
เออ
อ๋อ
ร์ค
ค่ะ
มีสครับด้วยขัดผิวด้วย
เป็น two in one อันนี้เนี่ยคือพูดง่ายๆว่าปกติเนี่ยสครับทั่วไปเนี่ยขอขายนิด <laughs> สครับทั่วไปเนี่ยฮะเขาก็จะมาสครับอย่างเดียวถูกไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ย
ขัดผิวเป็นค่ะ เอาเลยค่ะ อืม
two in one คือมาร์กและสครับพูดง่ายๆว่ามาร์กก่อนมาร์กผิวประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วก็จากนั้นค่อยสครับออก
อือหือ
รับรองเลยเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลย มันจะรู้สึกว่าผิวเนี่ยใสขึ้นใช้คำว่าใสนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าขาวขึ้นนะ
ค่ะ
ใสขึ้นเรื่อยๆ และมันจะมีความเนียนเปลือกส้มเซลลูไลท์ต่างๆเนี่ยครั้งแรกรู้สึกเลยว่ามันเรียบขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วใช้
อืม
ใช่เลย
ไปนานๆนะ slim
ถูกต้อง และที่สำคัญเราเลือกสัดส่วนได้ด้วยพี่
อืม
ยังไงคะ
ชมพู่คือบางคนก็มีปัญหาหน้าท้องอ่ะบางคนก็มีปัญหาแค่ต้นขาแต่สิ่งที่ปราบเซียนที่สุดคือต้นขา
ต้นขา
ผู้หญิงส่วนใหญ่คือแบบหน้าท้องยังซิทอัพได้อะแต่
มาก
ใช่
ค่ะ
ขานี่วิ่งให้ตายก็ไม่ลงบูเองมีปัญหาเรื่องต้นขาคือปกติคนเจอมักจะรู้สึกว่าเราผอมอ่ะหน้าเราดูเล็กนู่นนี่
เหมือนกันเลย
แต่ขานี่มีปัญหาทั้งเปลือกส้มทั้งอะไร
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าลดเฉพาะส่วนได้ เพราะผู้หญิงบางคนเวลาที่อยากจะลดน้ำหนักอะบางทีเขากลัวที่มันจะลงไปทั้งหุ่นหน้าอกหน้า
อืม
อืม
ใจอะไรเงี้ยกลัว
ขอบอกนิด
อืม
จะไปด้วย
นึง ไม่ได้บอกว่าตัวนี้ดีมาดีที่สุดนะ แต่ดีมาก เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าในส่วนผสมของเขานี่นะคะเม็ดสครับเนี่ยใหม่เลือกอย่างดี
ค่ะ อืม
เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบสครับ เคยใช้สครับที่อื่นนะคะ
ค่ะ
ขอบอกเลยว่ามันจะลองบีบก็ได้น้องลองบีบ
บาดผิวแล้วก็แบบ
คือสครับที่อื่นเนี่ยบาดผิวเป็นเกลือแล้ว
ไม่ชอบอ่ะ ค่ะอาใส่น้ำนิดนึง
มันทำให้เป็นแผลแล้วมันแสบคุณผู้ชม อันนี้ไม่โอเค แต่อันนี้เป็นเมล็ดวอลนัทนุ่มเนียนเล็กทุกอนูแล้วขัดขี้ไคลออกได้ดีมากในครั้งแรก
อ๋อเขาก็จะไม่บาดผิวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่บาดผิวนุ่มเนียน พอล้างน้ำออกนะพี่ผู้ขาเหมือนเราทาครีมเลยอะเพราะว่ามันดูแบบนุ่มชุ่มชื้นเหมือนมอยเจอไรเซอร์
ขา อ๋อนี่เขามันจะเป็นเหมือนแบบ
อืม
เป็นแบบเม็ดบางๆเบาๆ
เม็ดบิดใช่ค่ะ
และขอโทษนะคะ พอใช้สครับตัวนี้ D'amour by Sukontawa นะคะ ไม่ต้องใช้น้ำหอมนะคะ เพราะว่ากลิ่นติดทนนานยี่สิบสี่
กลิ่นหอมมาก
อืม
ชั่วโมงค่ะ
นี่ได้กลิ่นมาถึงตรงนี้เลย
คุณชมพู่ดมดิ
หอมมาก
จริงๆอ๋อ
คือปกติเนี่ยเราต้องมีทั้งมาร์กแล้วก็สครับไงคะ แต่พอพี่ใหม่บอกว่าตัวนี้คือเป็นทั้งสครับและมาร์กแล้วบางทีแบบครั้งแรกที่รู้สึกก็คือผิวนุ่มเลย
ตัวนี้ตัวเดียวอยู่ มันมีอะไรด้วยน้อง มันมีอะไรด้วยน้อง
มีมัลเบอรี่ที่เขาบอกว่าเป็นวิตามินซีเข้มข้น
อ่า
และตัวนี้นะคะที่เขาจะช่วยขจัดไขมันของเราพวกไขมันที่มันไปอุดตันอะไรอย่างเงี้ยขจัดออก
โอ้ เนี่ยชอบตรงนี้แหละปกติสครับอย่างเดียวก็จะได้แค่ผิวกระจ่างใสใช่ป่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ตัวนี้ได้ได้ทุกอย่าง
เออแต่ว่าอันเนี้ย ได้ลดด้วยอ่ะ
ค่ะ
ทั้งเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเซลลูไลท์ต่างๆ เปลือกส้ม
ค่ะ
หรือพูดง่ายๆว่ารอยแตกลาย คุณแม่หลังคลอดขา
รอยแตกลายนี่สุด
คนคุณแม่หลังคลอดเนี่ยมักจะกลุ้มใจเรื่องรอยแตกลายแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้บอกว่าหาย
ๆ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตื้นและดีขึ้นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับรองเลยว่าพอใช้หมดหลอดแล้วคุณจะประทับใจ
อืม คือแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคแล้ว
ใช้ใช้ได้ทุกวันไหมคะใหม่
ใช้ได้ทุกวันค่ะเช้าเย็นเลยหรือไม่ก็อาจจะถ้ารู้สึกว่าเอ้ยผิวตัวเองเริ่มดีขึ้นแล้วอาจจะประมาณสักอาทิตย์
ค่ะ อืม
สองถึงสาม ครั้ง อันนี้ลองมาร์กได้
ค่ะ
อันนี้มาร์กไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แล้วก็เดี๋ยวเรา
กลิ่นหอมมาก
เดี๋ยว
หอม
อ่ะ
เราลอง
จริง
คือแบบแฟนบูแย่งใช้อ่ะ
เช็ดเช็ดออก อ่
เอาจริงเหรอ
เพราะว่าผู้ชายบางทีเขาจะไม่ชอบอะไรพวกนี้
า
เพราะมันเหนอะหนะแล้วเขารู้สึกบาดผิว
ใช่
แต่อันนี้พอใช้แล้วกลิ่นหอม แล้วเขาก็แบบ
กลิ่นหอม
พอเขามาโดนตัวบูแล้วเขาถามเลยใช้อะไรเนี่ย บอกพี่ใหม่แนะนำมา
แน่แน
เพ่ราะว่าพอเวลาอาบน้ำเสร็จใช้สครับเสร็จปุ๊บออกจากห้องน้ำมีแต่คนบอกว่าใช้น้ำหอมหรือเปล่า เพราะว่าหอมมาก
ค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่ได้ที่สุดเนี่ยนะคะมันมันมีคนทักเลยตั้งแต่ครั้งแรกว่าเราไปทำสปาที่ไหนมา
อืม
อื
หรือเปล่า เรา
ม
อืมไปฉีดนู่นนี่อะไรหรือเปล่าใช่ค่ะ
ไปแบบว่าทำอะไรให้ผิวเนียนไหม ไม่เลยตัวเนี้ยมันทำให้เราผิวเนียนนุ่ม
อันที่โชว์อยู่นี่คือโลตัสค่ะ คือใจของดอกบัวที่เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
อืม
แล้วเขายังมีวิตามิน บี ด้วยที่เร่งการผลัดเซลล์ผิวให้เซลล์ของเราแบบแข็งแรง
คือใหม่จะบอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะ D'amour by สุคนธวาที่ใหม่คิดค้นขึ้นมาเนี่ยใหม่บอกเลยว่าใหม่ไม่ได้เป็นคนผิวขาวนะคะ
อืม หอมมาก
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยทำออกมาเนี่ยเพื่อให้เนียนนุ่มกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ slim ขึ้นบางเรียว แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนจะได้และเห็นใหม่และทักใหม่ตลอดเวลาคืออะไรรู้ไหมคะ
อะไรฮะ
เรื่องเด้งเต่งตึงอมตะ สองพัน ปี
โอ้แสดงว่าผิวเผล
คือ
ใช่
อกระชับขึ้น
คือมันใหม่ไม่ได้เป็นคนขาวแต่ว่าใสขึ้นเนียนขึ้น
คือเนียนอ่ะพี่ อยู่ใกล้ๆแล้วรู้อ่ะ
กระชับเหมือนแบบว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่า
อ่ะน้องเช็ดแล้วนะ
เออ
น้องเช็ดแล้วนะ
น้องมีสบู่ขายเลยขายเลยสบู่ก็เลิศมาก
และเช็ดออกง่ายมากอ่ะน้องเช็ดละ
มีสบู่อีกหรือ
สบู่ค่ะ
คือสบู่ตัวเนี้ยน้อง
สบู่
love มากเพราะอะไร เพราะว่า คือคือตอนแรกมีปัญหาการที่จะแบบว่าล้างล้างหน้าให้สะอาดนู่นนี่แล้วก็แบบว่าทั้งโทนเนอร์ทั้งอะไรแล้วพอเราล้างหน้าไม่สะอาดช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งสิวเขลอะ
ค่ะ อืม
โอ
มากแล้วพอ้พี่ใหม่เจอพี่ใหม่น้องมาทำอะไรกับหน้ามาบอกโอ้ยน้องก็ไม่รู้น้องสุกสิวมาพี่ใหม่ว่าเอาของพี่ไปใช้คือตัว
อืม เออ
อืม
นี้มันทั้ง all in one นะคะล้างเครื่องสำอางล้างหน้าเป็นโทนเนอร์ด้วยกระชับผิวด้วยอ่ะเดี๋ยวลองลองลอง
อืม และขอบอกเลยน้องจ๋าบอกโปรก่อนไหมลูก
เออใช่ใช่ใช่วันนี้
เออ โปรเลยเขาขายดีแน่นอน
วันนี้ต้องพิเศษนะคุณนะ
ต้องบอกว่าขอพี่ใหม่แบบว่าขอพี่ใหม่จริงๆนะคะโปรนี้ตอนแรกพี่ใหม่ว่าโหน้องพี่ขายดีอยู่แล้วราคาไม่ต้อง
เออ
อ่ะ
ลดอะไรวันนี้ขอนะคะศูนย์
เดออมัว
อ่ะศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่นะคะ D'amour by สุคนธวาสวยเด้งแบบนี้นะคะเลยทำให้หนูสวยเด้งไปด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างราคาปกติขายเท่าไหร่จ๊ะ
อ่ะ ปกติเซตนี้ ห้าพัน บาทต้องบอกว่าไม่แพงนะคะเพราะว่าคุณภาพเขาเนี่ยเขาแบบว่าเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ดังหลักหมื่นอยู่
อ่า วันนี้เขาหลอดใหญ่นะคุณ
มาก
จ้ะ
แล้วแต่พอขาย ห้าพัน นี่ถูกมากซึ่งวันนี้ขอจัดโปรโมชั่น เจ็ดสิบ สายแรกที่โทรมาตอนนี้เลยนะคะอยากสวยเด้งนะคะเซลลูไลท์ขจัดออกไปนะคะ เจ็ดสิบ สายแรกเหลือ สองพันแปดร้อย บาท
คือได้สองอย่างเลยนะทั้งสครับทั้งสบู่เลยนะ
และขอบอกว่ามันมันใช้ได้นานมากค่ะเกือบหกเดือนน่ะ
คือพี่บู อันเนี้ยขนาด สองร้อยมิลลิลิตร แบบไม่หลอกนะจ๊ะ ไม่เฟกนะจ๊ะ
ดูดิขนาดขนาดใหญ่เท่า
ใหญ่
คือ
ฝ่ามือบูเลยอะค่ะ
แน่นเต็มหลอดไม่มีใส่ลมไม่มีของปลอมอยู่ในนี้
อืม คือใช้ได้นานมาก
และผ่านอย.เรียบร้อย
จ้ะ
อืม
อ่า
ใช้ได้นานอยู่ราคาไม่ได้สูงเลยแต่ได้แค่เจ็ดสิบสายแรกเท่านั้นต้องรีบโทรเข้ามานะคะ
คุ้มสุดๆค่ะคุ้มสุดๆ คือปกติโปรโมชั่นเขาจะให้แค่ สี่สิบห้าสิบสายแต่อันนี้
ใช่
อ่า
ลูกค้าบอกว่าให้น้อยขนาดนั้นหนูโทรไม่ทันนะคะอ่ะมาดูตัวสบู่กันบ้างตัวนี้เนี่ย
ไม่ได้ ค่ะ
เฮ้ยฉันชอบตัวนี้ล้างเครื่องสำอางได้เลยเหรอ
คือถ้าคือถ้าเราพูดถึงมาสคาร่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวนะคะเปิดไม่ออกเลย
อ่า
มาดิฉันเปิดให้
เนี่ย อ่ะมือหนูเหนียวละถ้าเกิดว่าพูด
อ่า
อ่ะ
ถึงมาสคาร่าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบพอเช็ดปุ๊บ
ล้างยาก
คือบางทีล้างหน้าเสร็จแล้วใต้ตายังเลอะมาสคาร่าอยู่อ่ะพี่แต่อันนี้ล้างไปเลยไปเลยไป
ใช่ ป้ายเลยเหรอ
เยอะๆเลยกระหน่ำได้เลย
ไปเลยอ่ะ อ่ะดูดูอ่ะป้ายไปแล้ว
ของเขาดีไม่ต้องกลัว
ป้ายไปแล้วนี่นะคะขนาดนี้เลยนะอ่ะทีนี้ใส่น้ำไปนิดนึง
อ่ะ
อ่า เปรียบเสมือนว่าเราแต่งหน้ามาแล้วเราก็ล้างหน้า
ค่ะ
อ่า แต่เราล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียวก็ไม่ได้ ก็ต้องใช้สบู่เดออมัวใบสุคนธวา
จ้ะ
เอาสบู่ขึ้นมาถูไปเลยนะ
สบู่คุณก็หอมนะคุณ
ถูไปเลยนะ
หอมถูค่ะ อ่า สบู่ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็น two in one เหมือนกัน ก็คือ
จ้ะ
ค่ะ
ว่าเป็นสบู่ด้วยแล้วก็เป็นมาร์กด้วย พูดง่ายๆว่าเวลาเราใช้อย่างนี้ค่ะ ตัวเปียกปุ๊บปกติคนเราโดนโฟม
กลิ่นหอมมาก
โดนฟองปุ๊บแล้วล้างออกใช่ไหมคะแต่อันนี้เนี่ยทิ้งไว้ที่ตัวประมาณ
จ้ะ
หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วล้างออก แล้วก็เครื่องสำอางมันจะหลุดหายออกไป
อ่ะ
รวมทั้ง
เออ
ฉีดนะไปนี่
สามารถใช้กับตัวได้ เพราะว่าตัวนี้นะคะมันจะทำให้ขัดขี้ไคลออกเลิศและผิวเราอะค่ะจะค่อยๆแบบว่าค่อยๆผลัดเซลล์ผิวเอ่อทำให้กระจ่างใสขึ้น
อืม อืม เฮ้ยดีนะจะบอกว่าก้อนหนึ่งนี่ใช้ได้นานนะแล้วก็ไม่
โอ
นาน
เปลืองไม่
้
มาก
เปลืองที่จะต้องใช้แบบอะไรเช็ดเยอะแยะมากมาย
สบู่ใช้นานมากอะถู
และขอบอกว่าถ้าใช้คู่กับสครับนะคะ เป็นกลิ่นเดียวกัน
จ้ะ
หอมทั้งตัว เคยไหมบางคนที่ใช้แบบว่าสบู่แล้วก็สครับคนละกลิ่นอย่างเงี้ยไม่นะ
ดูสิ
อันนี้เป็นกลิ่นเดียวเลย
อ่า
อืม
อ่ะ นี่นะล้างๆแล้วเป็นอย่างเงี้ย
อ่าเช็ดเลยค่ะ
เช็ดเลย
สบู่เนี่ยนะคะมีอันนี้ด้วย
อุ๊ย หายไปแล้วเห็นไหมเช็ดรอบแรก อันนี้สิ
อ่า
อ่ะ
เฮ้ยเลิศอ่ะมาคา
และ
ดูสิ
ร่าล้างยากนะจริง ๆ แล้วอ่ะ
และพี่พูดดูดีๆ มันใสขึ้นกว่าแขนด้วยนะจ๊ะในครั้งแรกจ้ะ
โอ้โห
แล้วมันนุ่มมันหอมมากกลิ่นเดียวกับสครับ
แล้วคือมันอ่อนโยนต่อผิวมากอะพี่ ปกติเวลาบูล้างหน้าล้างเสร็จแล้วรู้สึกหน้าตัวเองบาดเจ็บมากอะคือมัน
อืม
อืม
รู้สึกว่ามันถูแบบโอ้โหถูก็จะออก แต่อันนี้คือแบบแค่เช็ดเบาๆก็ออกแล้ว
จริงๆแล้วที่อยากจะบอกว่าสบู่เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันมีเมล็ดกาแฟด้วย เพราะว่ามันจะจะช่วยเขาเรียกว่าดีท็อกผิวไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าแล้วก็ตัวด้วยอะไร
อืม อือหือ
ค่ะ
ต่างๆ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่างที่บอกคือมันได้ทั้งเซลลูไลท์นะคะ แล้วก็ได้ทั้งแบบความกระจ่างใสจากมะเขือเทศต่างๆนานา
ค่ะ ช่วยเรื่องฝ้ากระด้วยเพราะบูให้คุณแม่ใช้ คุณแม่แบบติดใจแย่งกันใช้อยู่เลยพี่
เออ ย้ำโปรหน่อยย้ำโปรหน่อย
เออย้ำโปรหน่อยดีกว่า
ย้ำโปรอ่ะปกตินะคะ เซตคู่นี้นะคะ ตัวสครับช่วยได้เซลลูไลท์รอยแตกลายนะคะ แล้วก็ลดเฉพาะสัดส่วนแล้วก็กระจ่างใสด้วย
ค่ะ
บวกกับสบู่นะคะ ที่มีสารสกัดต่างๆ ทั้งมะเขือเทศที่ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำล้างทั้งหน้าทั้งตัวได้อ่อนโยนนะคะ
ค่ะ
คู่นี้ปกติ ห้าพัน บาทนะคะ ราคาพิเศษสุดๆแล้ว แต่วันนี้ เจ็ดสิบ สายแรกนะคะ ลดเหลือ สองพันแปดร้อย บาท คือถูกสุดๆ ต้องบอกว่าเพราะว่าคุณภาพคับคับหลอดแล้วก็คับก็คับสบู่ก้อนนี้มาก
ถูกมาก
แล้วก็ใช้ได้
จ้ะ
เออ
สี่ถึงหก เดือนเลย
เออ เดี๋ยวมันจะมีแจกทองด้วยนะ
อืม แจกทองแล้วเหรอพี่ใหม่อ่ะแล้วน้องได้ไหมเนี่ยน้องซื้อไปแล้ว
เอ อ ไม่รู้ต้องอุดหนุนพี่อ่าเดี๋ยวมีแจกทองด้วย
เอาน้องซื้อไปสุดแล้วนะอ่ะ
รีบโทรเลยค่ะที่เบอร์
หนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่งศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่สี่ค่ะ
มีแจกทองด้วยแล้วก็สวยด้วย
อ่ะ
นี่ฉันชอบพูดจากใจจริงชอบอะไรอย่างรู้ไหมเราสวยด้วยจากการแค่อาบน้ำอ่ะ
กลิ่นหอมมาก
ถูก
มันไม่เสียเวลาไปไปสปาไง
อืม
เลิศจริงของดีมีอย.แล้วค่ะ
เออ
อืม
จ้ะ
เรียบร้อยนะคะอ่ะขอบคุณน้องบูมากเลยนะคะ
ยินดีค่ะ ขอบคุณพี่ใหม่เช่น
ขอบคุณค่
อุดหนุนได้
กันค่
ะ
ค่ะ D'amour by สุคนธวาค่ะอ่ะ
ะ
พรุ่งนี้ค่ะ แววมาว่านางร้ายหน้าเป๊ะนะคะ น้องไอซ์ค่ะ แผนว่ารักระยะยาวเนี่ย โอ้ยซื้อบ้านติดกับแฟนหนุ่มเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงบ้างต้องขอบคุณด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าค่ะ จากคำจากคำ Official นะคะ สวยมากๆเลยชุดนี้นะคะอ่ะติดตามเราได้แบบนี้ทุกวันเลยค่ะแปดโมงสดและอีก สาม ช่วงเวลาบ่ายสอง หนึ่งทุ่มและตีห้าส่งที่อยู่ตรงนี้มาได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จะหมดแล้วนะ
นะคะ ของดีมากดีจริงของเขาเองดีมาก